โอ้ทางหลังครับแบบพูนครับผมมาสวัสดีครับ
ครับผม
ปลาปลาคอหวานไปครับผมปลาคอใหญ่หวาน
ไม่ ตัวนี้ผมรังสรรค์เพื่อบ่าวน้องเลยไปเบิ่งไปเบิ่ง
มาทานอีกทีครับเบาหลีครับผม
ไปเบิ่งครับนี่ตัวนี้ผมลงมือเองเลยนะครับ
เปิด
อ่าย่างห่างๆไฟครับให้น้ำมันหวานๆอ๋อครับพี่น้องครับผม
สุดยอดอีครับผม
คือใส่ไฟอ่อนนะครับ สูตรบาวลี่นะครับผม
มาตรฐานนะครับเบาหลี
บาวลี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเบาหลีครับผม
สวัสดีครับบาวลี่ไฟเตอร์พี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ
มื้อนี้
สวัสดีครับวันนี้
ครับผมเบาหลีก็มาหาเบาน้องครับผม
ครับผม
วัชกรสายจิตครับผม
ครับผมวันหยุดครับการอ่าพอดีว่า
ครับ
อ่า คน subscribe ช่องบาวลี่ฮอดหนึ่งหมื่นคนนะครับ
ครับผม
บ่คือนี่ยังไรครับมาหาคนที่เปิดช่องให้บาวลี่นะครับ
มา ทุ่งไฮทุ่งนา
บ่าวน้องนี่ครับก็เลยบ่าวน้องก็เลยพามา
บรรยากาศครับผม
เอาความสุขอยู่บรรยากาศอยู่ทงอยู่นาเฮาพอดีว่ามื้อนี้บ่าวหยองกับลุงภาพนะครับเพิ่นมาสาปลาเนาะในทางพุ่นเนาะ
พูนครับผมต้มปลาอยู่ข้างหน้าครับผมครับ
เพิ่นมาสาปลาก็เลยเนี่ยมากินข้าวอยู่ทงอยู่นาเนาะ
เดี๋ยวค่อยแพนบรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับเบาหลีทั้งคน
เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเนาะเฮาสิ
ครับผม
อ่าเฮ็ดหยังกินนะครับได้ปลาหลายนะครับทีมงาน
บาหลี เดี๋ยวจะไหนเนาะจะไหนก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับแล้วผมเบาหลีครับผมกะครับผมกะ
ครับผมครับผม ครับผมทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมน่าคือใส่เถอะ
ปัดเถอะอยู่ข้างหลังยังใสกว่าอีกนะเบาหลีเนาะพูนเบาหลีพูนพูนพูนพามาทุ่งนาเลยครับผมพามาทุ่งนาเลยครับผม
ยังใส่ เออเดี๋ยวแมวคุณคุณบรรยากาศครับไปเบิ้ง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 พี่น้อง
พามาทุ่งนาเลยครับเบาหลี
ครับ
ปิ่งหอยครับผม อ่าเบาหลีมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผมแต่ก่อนเบาหลีก็เคยมาอยู่แม่นบ่
ครับผม ครับผม มามาลองภาพผมมาเมื่อเหรอ
นี่ พาเบาหลีมาแถวนี้อยู่
เอาเบิ้งเนียนหน้าเพิ่นเฮ็ดไว้นี่แม่นเลย
ต้มโอ้โห
มาถามขอต้มนี่นี่นี่
ท่านอันนั้นอยู่เดี๋ยวรอปลาอยู่รอปลา
อืมครับผมเบาหลี
ได้ปลาได้ใส่ปลาเดียกความนี่นะเพิ่นใส่ปลาเดียกความ
คักคักคักครับผม
รังสรรค์เมนูครับสุดยอดครับผมพี่น้องอยู่หน้าเฮาเด้อ
บ้านบ้านเฮาครับผมอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาทั้งโพ้นครับ
ครับผมพอดี ใส่ปลาเดียกนิดนึงครับแนวแซ่บ
ไอ้ยะ
อีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้ครับผมนี่
เอาครับผมขอเล่นกวงๆนะครับผมพี่น้องนี่นี
ปลาเดียกครับผม่ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวจังให้หน้าเพิ่นมาว่างเอาเดี๋ยวผมว่างแล้วมันความ
ครับผมเอาวางไว้เลยนะครับบอลลี่
ว่างความมันสิ
โอ้
เสียของ
วางเอาวางไว้ให้เราจัดการครับผม
เดี๋ยวเพิ่นจัดการครับเบิ่งครับหอย
มีปิ่งปลาหอยครับผม
ครับผมอีหอยอ่าเป็นหอยปิ่งเอ้ยมันคือออกหรือเปล่าเนาะ
ให้บอลลี่เอาว่านซุปกันได้ดอก
มันคือเด่นมาฮอดพี่
มันกระเด็นครับ
นั่นแหละมันฝาเปิดแล้ว
เดี๋ยวผมขอ ฟ้าเปิดแล้วนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวกีกีครับผม
ฝาเริ่มเปิดแล้วนะ
อ่าเพลงดังของพี่เสด็จที่หนึ่งครับเบาหน่อง
ครับผม
กีหอยครับผม
จีหอย
ตึกตึกตึกโวก เนี่ยน้ำลายมันฟูมปากแล้วครับมันคนก็ถึงจะเบื่อแล้วครับเนี่ย
ครับผมน้ำลายฟูมแล้วครับพี่น้องเอ้ยมึงนะพี่น้อง
ครับน้ำลายฟูมปากแล้วมันคนก็ถึงจะเบื่อแล้วพี่น้องบรรยากาศสุดยอดนะครับ
บรรยากาศทางกองครับผมนะทางกองไฟครับ
ครับผม
พูนมาลีเบายองอยู่พูนเลย
เนาะได้ยินแต่เสียงวะ
พูนพูนพูน
อ๋อเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็มาเบาอย่าง
แต่มันซื้อปลาคอมาให้เราแล้ว
เห็นปะ
มาลีพูน
โอ้ใส่กระสอบมาเลยวะ
ลุงลุงไงตัวใหญ่เฮ้ยนั่นเพิ่นเอ๊ะเดี๋ยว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 ผมเจอมาแล้วมาลีผมเจอมาแล้ว
ทำไมเสียงดังเดีย
ผมเจอมาแล้วครับ ผมเจอมาแล้ว
อ่ะเนาะ นะมาน้อง
ครับผม
โอ้หน้าบ่นั่นเฮ้ยลุง
ไอไอลุงเขิงครับผมโอ้ยลุงลีลุงลี
ท่าน ครับผม ครับโอ้ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านสุดยอดเลยครับบ่ต้องใส่โทรโข่งเลยเด้ครับผม
ครับผม แมนด้วยครับ <laughs> สมัยหนาลงผู้ใหญ่บ้านนะ สมัยหนาลงผู้ใหญ่บ้านไม่ต้องใช้โทรโขง
บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ
ครับผม เออด่าด่าตาวินัย
เอาว่า
ครับผมบรรยากาศครับผมปล่อย
คุณเพิ่นโบกมือ bye bye อยู่หั่นเพิ่นโบกมือ bye bye อยู่ สุดยอดครับพี่น้องครับ
เอาครับบาหลีห้านั่งเด่นจังไรเนาะ
นั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับผมบรรยากาศ
ไปว่ากันครับผม
หอยได้แล้วนี่กัดกินกิน
บรรยากาศครับ
ฮะ
ได้แล้วนี่
สุกแล้วเหรอครับนะครับ
แต่ปากมันอาดันมันระเบิดปากแล้วเนาะ
ระเบิดปากแล้วครับ
อ๋อ น้อยระเบิดปากแล้วครับพี่น้องเพิ่นว่า
เอาแบบ
ครับเป็นไงครับผม
ไอ้เขาเนาะต้มให้บ้านน้องกิน
ไปยัง เทมาจวกนะ
จุดตัวครับพี่น้อง ที่ใช้เนาะจุดตัว
อื้อลุงเคืองครับผม เป็นยังไงครับผมบานๆเฮาอธิบายบ้างครับผม
ว่าคำมันแซ่บสิบ่ใครเว้าครับ
บ่จังว่าบานๆไหมบ่
มันจะเคิก
มันสิเครื่องนะ
มันจะเคิก
อืม
ว่าจะเป็นโลก
แต่มันเสียวจะบ่ค่อยบอก
มาตรฐานนี่ดีครับผม
ยังครับ
เอาถ้าเราพูดเนี่ยไม่
อะไร
โอ้ยโห
ได้กินนะ เนาะ
ผมกินบนก่อนบ่
อืม
ไอ้ป้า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 ประคอง
นี่สองตัว
มันจะตุ่มปลาขาวบ่
อืม
อืม
โอ้
มาตรฐานได้ลุงเคิงนี่แหละครับผม
อ่าใส่ใส่ใส่ตัวเปลี่ยนเลยเด้ใส่มันมันมันมี
เป็ดดิ
ปังเนี่ย
ใส่มีดเฮาน่าน่าได้เอามาบ่
โต นี่เอามามีมีโตอยู่หนึ่งว่ะไอ้อีกปัง
มีดอยู่ไส มีดตัวแบนๆอยู่ไส
อืม ถ้าอยากเห็นเป็ดมาดูดีเด้อ
ซาเล้งมีบ่
นี่วะ
เอออยืม
บ่เห็นบ่บ่เห็น
เย้มีขาวแหม
เขากำลังจะต้มเป็ดแล้ว
หาแล้วบ่เห็น
มีบักไงแหม
บ่เห็นมุไสมีคนเอาไปฝุ่นมั้ง
ผู้ได้สิหลังนี่
กันนายยังไปเอากระไดแต่ถ้วยกับ
มันอยู่ในหม้อไหม
กับบักพริก
หม้อไอ้
แม่นบ่
หม้อเขาผมล้างหมดล่ะ
เฮ็ดหลายอยู่บ่
ครับเอาลิ
ฮะคุณทำยังไงยกล่องบ่
ครับผม
อืมไปกินหอย
มาสิกินหอยเอาเอาเอาจ้าครับผม
นี่สุกหรือบ่
เอาหอยตัวเราไปน้องเอา
นี่บ่ครับพี่น้องครับ
อื
อืม
ม
หอยเปิดปากโอเค
เปิดปากแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ
เอาไปน้องอุ้ยน้องๆผมไป
เอาเอาตามหน่อยเด้อ
ผมผมอยากได้แบบเผาหรอครับ
อืม
แบบก้นใหม่เลยครับผมพี่น้องออกให้หมดแล้วตอนนี้แสดงว่า ไอ้หน้าจ้อมันไปแล้ว เอาแบบก้นเผาก้นใหม่เลย
ไอ้ช่อนลุยทุ่งมาเนี่ย
นี่ครับเป็นไงครับนะครับช่อนครับ
ช้อนลอยทุ่ง
อืม
น้ำห้อยเลยเนาะ
อยู่ข้างโพ้นหน้าครับผม อยู่เทิงโพ้นหน้านี่แหละบ่แม่นว่าข้างโพ้นหน้าหรอกครับพี่น้อง
อ่ะบอลลี่
ครับผม
ผมจะตรงเลยนะ
อืมบรรยากาศกันเด้อพี่น้องมาเด้อ
นี่ไปทำกระเป๋าได้ไหมเนี่ย
แตง อันนี้แตงโมลุงเขิงครับผม
นะ
อะไรเป้กระเป๋าครับโอ้หนังปลาคอนี่นะป๊าดเสียหนังปลาคอไปกระเป๋า
เป็นหมอปลาร้า
เขาเคยจะเอางูเนาะ
อื ม
เฮ้ย
หนังจระเข้อย่างเงี้ย
มันยังไม่ตาย
อืมรู้อย่างนี้ไม่ต้องเผานะเลาะแล้วก็ตากแดดนะ
จวดครับผมเกิงโอเคครับผมนำกันครับผมบรรยากาศตรงไฮตรงหน้าครับผม
หมอปลาร้า
ยอด
ข้าง
ปลาร้า
ไฮหน้าเฮานี่แหละมวนมวนๆกัน
มาน้อง
ครับผมบอลี่เอาจวดมันครับผมมาฐานครับผมลองมึงหาบอลี่ครับผม
ครับนี่ดูนี่ครับ
เออน้ำพริกนรกแมงดา
สามโคครับ
ครับผมบอลี่แต่บ่ครับกรอบดีเนาะกรุบกับกรุบกับ
อืมหอยเผา
อื
หอยเผาครับ
ม
หาอีกก่อน
มาทานครับ
เราชิมปลาคอต้มหม้อปลาร้าเด้อ
อืม
เป็นปลาดุกนี่จับที่โป้งห้อยบู๊
โอ้ลุงกินแต่นั่นเรากำลังอันนั้นเนาะ
อะคือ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 ทั้งผลคือเสียงเงียบแท้
มันอยากลงกินอีกแล้ว
นอนได้
บ่นอนดอก
โอ้ได้เด่นนั่ง
เคยนั่งตดป่วยอยู่
บ่
ก็ไปอ่ะตูดปูน
บ่นอนบ่นอน
เดี๋ยวจะไปรอรอซบซ้อมมึงก็ไหนเขานอนรอ
โอ้ทางหลังเขาก็พูนครับผมมาสวัสดีครับ
ครับผม
ปลาปลาคอหวานไปครับผมปลาคอใหญ่หวาน
ไม่ ตัวนี้ผมรังสรรค์เพื่อบ่าวน้องเลย ไปเบิ่งไปเบิ่ง
มาทานดีๆครับเบาหลีครับผม
ไปเบิ่งครับนี่ตัวนี้ผมลงมือเองเลยนะครับ
เปิด
อ่าย่างห่างๆไฟครับให้น้ำมันหวานๆอ๋อครับพี่น้องครับผม
สุดยอดอีครับผม
คือใส่ไฟอ่อนนะครับ สูตรบาวลี่นะครับผม
มาทานนะครับเบาหลี
สูตรบาวลี่ครับ
บ่ไปจับปลาใส่เขานะ
อ๋อจะไปครับ
พูนโซนพุ่นไหม
นะฮะ
เดี๋ยวแตนตอดได้เบาหลี
แตนตรวจครับผมครับโป๊กครับผม
แตนหลายได้อพุ่นพูนเพื่อนเขากำลังโยกอยู่
มาน้องเบิ่งเบิ่งน้ำมันออกเห็นมันน่ะผมบอกแล้วสูตรของผมนี่คือให้น้ำไหลออกรดเนี่ย
ครับผมเบาหลี ยอดครับผม ต้องนำไหลออกซุกแท้
เนาะเห็นปะ ป๊อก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 เห็นมันน่ะเห็นปะเออนี่สูตรบาวลี่
ครับผม
แซ่บครับ
สูตรนี้มาจากยาโสเลยครับพี่น้อง
ครับผมมาจากยูซูครับมากเลยฮะ
มาทานแห้งเลยครับผมพี่น้อง <laughs> มาทานแห้งเลยครับผม สูตรเบาหลีครับครับผม
ถ่ายสดหอนๆเบาหยองเนาะต้มเนาะ
แสบบ่แสบก็
เอ่อ
เบิ่งเอาตีพุ่นนะครับพี่น้อง
กลางหน่อยว่าเหลือครับ เหลือแต่กลางไงครับผม
เอาเสียจ่อยเครื่อง เครื่องเสียจ่อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปจัดการกันครับผมวันนี้เบาหลีมันมากครับผม
มาดูได้คืนหอดดิ
ฝากติดตามกันด้วยครับพี่น้องเดี๋ยว subscribe ก็
ครับผม ครับผม
ไปขึ้นไปเรื่อยฝากไลค์ฝากแชร์กันพี่น้องเอ้ยทีมงานทุกคนเบาลี่ครับผม
ครับผมครับผม ครับผมเบาลี่เบาหยองนะครับอยู่นำกันนะครับ
ครับผมเบาลี่เบายองอยู่ในกันตอนนี้ครับ
ครับผมเนาะ
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยนะครับ ผมได้บรรยากาศครับผม
ครับ
กระเทียมรีบ
ครับผมบรรยากาศมื้อนี้เบาลี่จัดให้พิเศษครับผมปลาคอเผาเกลือครับผม
ปลาคอไงครับพี่น้องครับ
นี่เป็นยังไงเบาลี่แซ่บปะ
อันนี้มันเผ็ดกว่ากระเทียมอืมนะ
อืม
เบาลี่ต้องชิมให้ผมเบิ่งก่อนนะ
ได้ครับผมก่อนอื่น
ต้มปลาเบาหยอง
ต้มปลาเบาหยองนี่ขออธิบายทีมงานทุกผู้ทุกคนกันเด้อ
ครับผม
มีเอียงกับใส่สำนันแต่ว่าเบาหยองยังเฮ็ดมาแซ่บปันนี่พี่น้อง
ครับผม
ผมการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับแซ่บหลายครับพี่น้องครับผม นี่ ผมสิบอกให้นะครับว่ามีเขาซื่อๆครับ เพราะว่าข้าเจ้าย่านผมรับกินแล้วรับครับผมอืมผมไม่รับอืม
อืมแย่บ่ให้กินครับผมบ่ให้กิน ให้ไปกินไก่อยู่บ้านครับ
อื้อหือ
มาทาน
โอ้ยปลาคอหมอปลาหลาด
ว่าอย่าพากกับผมบนดาวพระศุกร์นะครับ
ยอด
เดี๋ยวกินปลาที่บาวลีย่าง
ครับผม
มาน้องนะครับพี่น้องเด้อ
ปลาเผา
ปลาเขาครับ
อู้เหนือไหม
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
ขาวจั๊วะ
จุนพูนบ่ครับ จุนพูนบ่ครับ
จูนพูนครับพี่น้อง
ครับผม
โต๊ะไอเขาไปในร้านอาหารไอร้าน
ต้นละสามร้อยครับ
โอ้สามร้อย
บ่พอดิ
บางเทือ บางเทือบางเทือต้นละพันนี่ครับว่าเป็นค่าปลานี่ครับพอดีไปเตะแก้วเขาแตกครับผม ตึงตึงตึงโป๊กอืมพี่น้องครับ นี่ครับ สุดยอดครับผมพี่น้อง
ยอดครับบริโอ
อื้อ้หือ
นุ่มเนาะ
สุดยอดนุ่ม
หวานเนาะ
เบาหยองมาอย่างครับผมนี่สุดยอดเลยเนี่ยให้เบาหน่อยครับอืม
ครับผมบริ
เบาหน่อยเบาหน่อยมาหน่อยอื้อหื
อื้อหือ
อ
หวาน
กินยี่ทงยี่หน้าครับพี่น้องครับแซ่บหลาย
หวานครับพี่น้องหวาน
ครับ
อื้อหือ
อ่า
นำกันเลยครับพี่น้องเอ้ย
มีแห้งก่อนเบาหยอง
ก็ฝากติดตามกันด้วยครับพี่น้องเด้อ
มีแห้งก่อนเลยครับ
นี่ครับ
ฝากติดตามครับผมบาวลี่ครับผม
ครับผม
อ่าบาวลี่ครับผม
ฝากติดตามอ่ากะฝาก FC เบาน้องกับทีมงานทุกผู้ทุกคนเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกผู้ทุกคนนะครับ
สอบเขาเนี่ยว่าว่างเลยวะ
ติดตามช่องบาวลี่นี่เด้อครับพี่น้องเด้อกดติดตาม
ครับผม
YouTube แล้วก็เบาหยองครับนะครับฝากกดติดตามกันนํนะครับคือทีมงานเดียวกันนะครับพวกผมนะครับ
ครับผม ครับผม ก็ขอลาจากบาวลี่แล้วก็ต่อไปกับบาวหยองอ่าบาวลี่อ่ะ
ครับผมอ่ะเบาหยองเบาหยองเนาะ
อ่า
ครับผม
กดไลค์กดแชร์นะ
มันนี้เบายองครับขอฝากจำนี้
ฝากยังโปครับผม
เบายองต้มปลา
อืมพวก
อ่า
อ๋อ
เอาหยองต้มปลา
ครับผมพี่น้องอ่าก็ฝากติดตามกันนะครับพี่น้อง
อืมโอ้แซ่บ
อ่าบาวลี่ครับผมทีมงานศิลปกรนิจิตแล้วก็
ต้มหมอปลาหมอปลา หมอหน่อยๆก็เสร็จแล้ว
กับบาวหยองครับผมแล้วก็ท่านศิวะเพิ่นก็ติดงานหนะครับผมต้องไอ้นี่เพิ่นนี่ดอกเพิ่นไปเฮ็ดงานไอ้เกี่ยวกับไอ้
กินน้ำกันแซ่บ นึ่งข้าวเหนียวจำโอ้ยเอ้ยนี่ ยอดเลย พุงมัน
ผู้ไปถ่ายหนังอยู่ตาม
ฟิน
สถานที่ราชการครับผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวเพิ่นก็ถ่ายทอดออกมาให้เบิ่งครับผมค่อยว่ากันแต่ว่าหมู่เฮาก็มามวนได้ทุกไห้ทุกหน้าครับก็มาในกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมมาหยองแก่คัดมันสุดยอด
มวนมวนบรรยากาศทุกไห้ทุกหน้าครับผมพี่น้องมื้อนี้ผมบ่าวน้องวัฒกรสายจิตก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้แหละก็
มาทำอะไรนะ
กินข้าวกินน้ำกันแล้วก็
มันยังเสียง
ทุกไห้ทุกหน้ากันนะครับพี่น้องเด้อ
ปลาร้าต้มได้เลยวะเห็นบักขามแล้ว เห็นบักขามรอบนึง
ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
ปลาร้าที่ลง
แซ่บแห้ง